วันนี้เรามากันในหัวข้อความรัก การงานการเงินนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สำหรับชาวลัคนาตุล ชาวราศีตุล แล้วก็คนที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในตุล หรือคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะ ก่อนอื่นเรามาล้างพลังงานกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมได้นะในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องเจอพลังงานลบๆอะไรบ้างนะคะ เยอะแยะมากมาย เพื่อความแม่นยำนะคะ เรามาล้างพลังงานกันก่อน โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ปรับกล้องนิดนึง ปรับกล้องอีกนิดนึง มีปัญหาเรื่องมุมกล้องกันตลอดเลยนะ โต๊ะแม่หมอเล็กมากนะคะ โต๊ะแม่หมอเล็กมาก ต้องหาซื้อโต๊ะใหญ่ๆเหรอ โอเค เราจะใช้ไพ่พีเทียทารอตนะคะ นี่ ทำสมาธิกัน ลูกขอเชื่อมต่อกับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ higherself ของตัวลูกเอง ช่วยนำทางให้มีการพยากรณ์ไพ่ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำด้วยเถิด ขออนุญาตพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองพี่ๆเพื่อนๆชาวตุลนะคะ ให้เปิดทางให้มีการพยากรณ์ไพ่ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย ชูรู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  แม่หมอรู้สึกจะมีความสุข <laughs> จนน่าหมั่นไส้ เราเกิดมาเพื่ออะไรคะ เราเกิดมาเพื่อมีความสุข แล้วเราจะทุกข์ไปใหญ่นะ เนาะ เราไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะคะ ใช่ไหม บนโลกมิติที่สามนี้ ฉะนั้นจงมีความสุขค่ะ จงมีความสุขนะ โอเค คิดซะว่าฟังซีรีส์ความรักนะคะ มีครบรสนะคะ สุขทุกข์นะคะ สมหวังและผิดหวัง ถ้าฟังแล้วใช่เราชอบกด เก้าเก้า นะคะ เพื่อน้อมรับคำทำนาย แต่ถ้าฟังแล้วไม่ใช่ไม่ชอบอย่ารับพลังงานไม่ดีไว้กับตัวเองนะคะ ปิดคลิป เปลี่ยนคลิป ดูคลิปอื่นได้นะคะ มีคลิปเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ไม่ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้แม่หมอเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูนะ โอเคค่ะ พลังงานของพี่ๆเพื่อนๆชาวตุลเป็นยังไงคะ ในเดือนพฤศจิกายน คือในเดือนนี้แหละ <chuckles> โอ้โฮ พลังงานเป็นสิบถ้วยนะ อืม คนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ ก็ดูได้นะ สิบถ้วยนะคะ พลังงานคืออุดมสมบูรณ์นะคะ พูนสุขนะ ความรักใคร่กลมเกลียวนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ แบบ Happy Ending มากนะคะ พลังงานดีมากเลย มีความสุขทุกสภาวะนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงินโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะแบบว่ามีความสุขแบบว่าหัวใจพองโตมากๆเลยนะ อิจฉาจังเลย ไพ่ดี ไพ่พลังงานดีมากนะคะ โอเค เช้าๆแบบนี้นะคะ ที่ออสเตรเลีย เก้าโมงครึ่งนะ เป็นเวลากาแฟของแม่หมอนะคะ อาจจะได้เห็นแบบตอนจัดกล้องกาแฟกาแฟอะไรบ้าง โอเค การงานของชาวตุลเป็นยังไงคะ โอ้โฮ เป็น King King of Wands นะคะ การงานในเดือนพฤศจิกายนนี้ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นราชาของงานและธุรกิจทั้งผองนะคะ มีร้อยได้ร้อย มีล้านได้ล้านนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนลงแรงกับการงานใดไปนะคะ ประสบความสำเร็จกลับมาร้อยเท่าทวีคูณนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนคือดีมาก ความท้าทายล่ะคะ ความท้าทายคือ ราชินีดาบ การตัดสินใจ มันจะมีการตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เข้ามาให้คุณตัดสินใจ แต่คุณจะตัดสินใจได้ดีและเด็ดขาดนะคะ แล้วสมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็อยู่บนบรรทัดฐานที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงานด้วยนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจแก้ไขแก้ปัญหา คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีแบบราชินีดาบเลย ก็คือไม่ได้แข็งมากเหมือนราช เอ่อ เป็นการแก้ไขปัญหาด้วยความสุขุมเยือกเย็นและเด็ดขาดนะคะ โอ้ จะผ่านอุปสรรคปัญหาเรื่องงานไปอย่างเด็ดขาดนะ หรืออาจจะอีกทางนึงอาจจะมีพลังงานเฟมินีนเพศหญิงนะ เข้ามาท้าทายทำ ที่สัญญาณขาดหายไป เดี๋ยวสรุปให้ฟังใหม่ก็คือการงานในเดือนพฤศจิกายนคือประสบความสำเร็จเป็นราชาไม้เท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำหรืองานเสริมคุณจะเป็นราชาเลยนะคะของงานนั้นประสบความสำเร็จทุกงาน มีร้อยได้ร้อยมีล้านได้ล้านนะคะ ปัญหาที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นพลังงานเพศหญิง เจ้านายผู้หญิงหรือเพื่อนร่วมงานผู้หญิงอาจจะนำปัญหาการงานมาสู่คุณนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ หรือการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ การตัดสินใจในเรื่องงานนี้นะคะ คุณจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ ด้วยความสุขุมและเด็ดขาด แล้วก็คำแนะนำก็คือให้ใช้ความสามารถที่คุณมีนะ เนี่ยมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุญบู๊นะ การเจรจาสุภาพ อ่อนหวานเสน่ห์นะคะ ใช้เสน่ห์ หรือความสำเร็จฉลาดปราดเปรื่อง หรือใช้เงินแก้ปัญหา หรือใช้ความอดทนนะคะ มังกร ความเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำ หรืองูนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการใช้เล่ห์เหลี่ยมปฏิภาณไหวพริบ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทั้งหมดเนี้ยนะคะ แล้วก็ให้คุณเลือกใช้ในการที่จะเอาไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานนั้นๆได้อย่างเหมาะสมนะ คุณมีความรู้รอบด้านอยู่แล้ว ผ่านไปได้อย่างสบายๆนะคะ โอเค การเงินของคุณในเดือนพฤศจิกายน Oh my god ห้าดาบ การเงินของคุณในเดือนพฤศจิกายนจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง ภาวะทางการเงินของคุณจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงิน จะมีการรู้แพ้รู้ชนะนะ ความท้าทายคืออะไรคะ ความท้าทายก็คือการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องงานนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งเรื่องงานเรื่องธุรกิจ เรื่องหุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกัน อาจจะมีปัญหาเรื่องเงิน เรื่องเงิน ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือหุ้นส่วนจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องงาน แล้วก็ลามไปเรื่องเงิน เออ ประมาณนั้นเลยนะ อืม คำแนะนำล่ะคะ เพราะมันเป็นเรื่องปัญหาการเงินเนาะ เป็นการเงินมาจากปัญหาการงาน ปัญหาการเงินที่คุณเจออุปสรรคที่คุณเจอมาจากเรื่องงาน คำแนะนำให้ใช้ strength <laughs> คำแนะนำของคุณไม่มีทางที่จะประนีประนอมได้นะคะ <laughs> ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนะคะ ที่จะแหกปากฆ่าแบบสิงโตเลยนะ เออ แม่หมอลิ้นพันกันแล้ว ไม่มีทางประนีประนอมในเรื่องปัญหาเรื่องเงินที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแบบราชินีดาบนะคะ เพื่อที่จะจบปัญหาที่ทะเลาะกันเรื่องการงาน ต้องมีการรู้แพ้รู้ชนะ ซึ่งคุณเป็นผู้ชนะนะคะ เนี่ยใช้ความแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวของคุณเนี่ย ฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องการเงินได้ทุกเรื่องนะ เขาให้ใช้ความกล้าหาญในการที่จะกล้ารักษาผลประโยชน์การเงินของตัวเอง กล้าที่จะรักษา เอ่อ ผลประโยชน์ในทางความคิดของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ยอมไปหมดอ่ะ นี่คือคำแนะนำ แล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะ ในเรื่องปัญหาการเงินที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัว เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ อืม เรื่องสุขภาพของคุณ เจ็ด เหรียญ ก็คือมันมาแลกมาด้วยความยากลำบากมันไม่ได้ง่ายเลย สุขภาพของคุณเนี่ย คุณจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี มันออกดอกออกผลและสิ่งที่คุณดูแลตัวเองมาน่ะ คือไม่ใช่ว่าคุณอยู่เฉยๆแล้วคุณก็สุขภาพดี คุณดูแลตัวเองนะ มันบ่งบอกว่าคุณดูแลตัวเองเนี่ย คุณมีวินัยเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าไม้เท้า ความท้าทายของคุณคือ คุณมีวินัยในเรื่องสุขภาพ ให้จงรักษาวินัยนั้นนะคะ อย่าคลาดสายตาในการที่จะไม่หลงลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะ นี่คือความท้าทาย เนี่ยมันมาด้วยความยากลำบาก มันกำลังผลิดอกออกผล คุณไม่ป่วย คุณไม่เจ็บ คุณแข็งแรงเนี่ย เพราะคุณดูแลตัวเองดีนะ คุณไม่ได้นอนอยู่เฉยๆ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน โอเค คำแนะนำในเรื่องสุขภาพ King of Wands เอ่อ อัศวิน อัศวินดาบ โทษที Christ of Wands ในเรื่องสุขภาพคุณจะต้อง ไม่ว่าจะมีปัญหาสุขภาพใดๆมาก็แล้วแต่นะคะ อย่าเครียด อย่าเครียดนะ อย่าเครียด เพราะความเครียดมันจะนำมาซึ่ง พลังงานลบๆ และทำให้เลือดคุณเป็นกรดนะ เคยเข้าใจคำนี้ไหมที่เขาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรคุณจะได้อย่างนั้น ถ้าคุณคิดว่าคุณแข็งแรงคุณก็จะแข็งแรง แต่ถ้าคิดว่าคุณป่วย คุณก็จะป่วย เหมือนกับคนที่เป็นมะเร็งอะ อยู่ๆ เขาก็สุขภาพดีนะ อยู่ๆเขาก็ไปตรวจ แล้วหมอก็บอกเขาว่าเขาเป็นมะเร็ง แล้วเขาก็คิดว่าเป็นมะเร็งตายแน่ ไม่มีทางรักษาหาย สรุปสุดท้ายหมอบอกอยู่ได้สามเดือน แต่ว่าสามอาทิตย์ไปซะแล้วอย่างเงี้ย ก็คือเนี่ยแหละคือคำแนะนำ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอุปสรรคเรื่องสุขภาพอะไรเข้ามา ขอให้คุณเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ แล้วคุณจะชนะทุกอุปสรรคในเรื่องสุขภาพโรคภัยต่างๆ คุณจะแข็งแรงดี ไม่เป็นไรแน่นอน เนี่ยนะ แล้วก็ให้มุ่งมั่นเกี่ยวกับมีวินัยในการรักษาสุขภาพนะ อย่ากินอย่าเที่ยวเยอะสุดโต่งนะคะ ดูแลสุขภาพ แม้บางทีไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเอง แต่มันก็ดีต่อสุขภาพของคุณ โอเค ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลล่ะคะ ในเดือนพฤศจิกายนเป็นไงคะ The Emperor ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็คือดีนะคะ ดีนะ เป็นแบบมั่นคง มั่นคง มั่งคั่ง <laughs> เกี่ยวไหม คือคุณจะได้คู่ที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และบารมี และเป็นคนดีนะคะ เนี่ย เทพเจ้าซูส นะสำหรับคนที่ทุกๆสถานะเลยนะ คุณคู่ครองของคุณเนี่ยจะนำความมั่งคั่งร่ำรวยอำนาจบารมีมาสู่คุณด้วยนะคะ และอันนี้อะไรอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับเพื่อความแน่ใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค สิบดาบ ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณมาถึงทาง ทางที่จะเป็นจุดจบของความเจ็บปวดและปัญหา หมายความว่าไง ก็คือสิบดาบอะ ปัญหาความรักความสัมพันธ์มันทำให้คุณเจ็บช้ำเสียใจสุดๆ สุดๆไปเลย มีโลงศพด้วย แต่มันคือ ปักดาบปักคือแบบ ตายไปแล้วก็ยังเอาดาบมาปักที่ หลุมศพอะ คือมันเป็นการจบ สิ่งที่คุณเจ็บ สิ่งที่คุณเจ็บปวด สิ่งที่ทำปัญหาความเจ็บปวดมาสู่คุณ ความสัมพันธ์นี้มันได้จบ เพราะสิบดาบมันคือการจบ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณทุกข์ทนมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ไม่ ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนระยะเวลาไม่เท่ากัน มันได้จบลงแล้ว มันจะจบลงในเดือนพฤศจิกายน ความทุกข์ทนนั้นมันจะจบลงแล้วคุณจะกลับมาแข็งแกร่งดุจดั่งซูสนี่ คุณจะกลับมาแข็งแกร่ง คุณจะได้เกิดใหม่นะคะ เป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม นี่ หรือคุณจะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้อย่างแข็งแกร่ง เป็นแบบซูสนะ อ่านไปได้หลายทาง คำแนะนำของคุณ นักบวชชาย คำแนะนำก็คือให้ออกบวชเหรอ <chuckles> ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือพอมันจบใช่ป่ะ มันเป็นปัญหาที่หนักมากแล้วมันจะจบ การจบในครั้งนี้ มันเป็นสิ่งที่ดี ดีกว่าคุณจะเจ็บ มันดีกว่าเก้าดาบอะ สิบดาบอะ เพราะเก้าดาบมันยังมีสิบดาบรออยู่ใช่ป่ะ แต่สิบดาบนี่คือมันจบ คุณเลือกที่จะจบปัญหา จบความเจ็บปวด คุณเลือกที่จะเข้าใจสัจธรรม Hierophant คือไพ่นักบวช คุณเข้าใจสัจธรรมของชีวิต คุณเลือก คุณเลือกที่จะปล่อยวางจากทุกข์ เลือกทางสงบสู่ชีวิต เลือกรักตัวเอง เข้มแข็ง แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณจะเข้มแข็งและดำเนินชีวิตต่อไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นเรื่องสมมุติ แม้แต่คู่ครองคนรักสามีภรรยา ลูก พ่อแม่ ทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติ แม้กระทั่งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ ทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติหมดเลย โดยภาพรวมแล้วนะคะ คุณจะจบปัญหา แล้วคุณจะได้เจอครอบครัวที่เป็นครอบครัวจริงๆ คู่ครองคนรักที่จะเข้ามาเป็นครอบครัว เป็นพ่อแม่ลูกจริงๆ ในในครั้งนี้เนี่ยมันลิงก์กันจบเพื่อเจอสิ่งใหม่นะคะ สิ่งที่ดีกว่า ถ้าคุณไม่เลือกที่จะจบ คุณก็จะต้องทุกข์ทนแบบนี้ต่อไป แล้วเมื่อไหร่คู่แท้ที่เป็นครอบครัวที่จะมีลูกพร้อมหน้าพร้อมตา เนี่ยมันจะมาถึงอ่ะ อืม ใช่ปะ คุณเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เจอคนรักที่ดี หรือคนคนรักที่ดี ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องสูญเสียอะไรไป คู่ครองคนรักของคุณที่คุณจะต้องสูญเสียแสดงว่าพลังงานความถี่ไม่ตรงกัน มันก็เลยถูกดีดออกจากกัน คู่ครองคู่แท้ของคุณจริงๆกำลังจะเข้ามานั่นเอง พลังงานที่คุณเจอมันไม่คู่ควรกับคุณ มันก็เลยหรือไม่มีใครดี ไม่มีใครชั่วซะทั้งหมด แล้วก็ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มันมีแค่เรื่องพลังงานที่ไม่ตรงกัน เมื่อไม่ตรงกันก็ถูกดีดออกจากกัน เพราะจักรวาลจะต้องการให้คุณเนี่ยมีพื้นที่ว่างๆรอบข้างตัวคุณนะ เพื่อที่จะพาคู่แท้แท้จริงน่ะมาสู่คุณ ที่คนที่จะมาเข้ามาเป็นคู่ครองคนรักที่ได้แต่งงานมีลูกพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรอย่างนี้ของคุณนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้คุณใช้ธรรมะนะคะในการเยียวยาตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคู่ครองคนรักที่จักรวาลจะส่งมาให้เนี่ย ให้คุณก้าวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยความเข้มแข็งและการมีรักไร้เงื่อนไขนะคะ ขอให้ความรักคุ้มครอง ขอให้คุณเจอคู่แท้นะคะ ให้จบปัญหาและเจอคู่แท้ของคุณนะคะ โดยเร็ว อยู่ที่ว่าเมื่อถ้าคุณยังจมอยู่กับความทุกข์นาน คู่แท้ของคุณก็ยังไม่เข้ามาจนกว่าคุณจะรักษาพลังงานและปรับระดับความถี่ขึ้นไปได้เป็นความถี่ที่สูงเขาถึงจะเข้ามานะ ฉะนั้นคู่แท้ของคุณรออยู่นะคะ รีบๆเข้มแข็งนะ แล้วก็จบปัญหาที่มันทำให้คุณทุกข์ใจ คุณต้องต้องเอ๊ะแล้วอะ ถ้าความรักที่ใช่มันจะไม่ทำให้คุณเอ๊ะ ถ้ามันเอ๊ะแสดงว่ามันไม่ใช่นะคะ โอเค ขอให้ความรักคุ้มครองนะคะ ให้สุขสมหวังนะคะ ขออนุญาตปิดคลิปนะ